และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเบิกตัวผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยประจำปี 2567 ชั้นสายสะพาย 2 ท่านนะคะ ลำดับแรก ปัทมาภรณ์ช้างเผือก ศาสตราจารย์ดร.วรรณาชูฤทธิ์ ประถมาภรณ์มงกุฎไทย รองศาสตราจารย์ดร.จิตรบรรจงตั้งปอง ทวิติธาพรช้างเผือก รองศาสตราจารย์ดร.วิภาวีเดชปัญญา ทวิติตาพรมงกุฎไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรเพ็ญสุขวัลลิ ตริตาพรช้างเผือก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพโรจน์นวลนุ่ม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จินตนีรู้ซื่อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรเพ็ญทิพยนา ตริตาพรมงกุฎไทย อาจารย์วัชรวัฒน์พรหมมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชลการเบญจศักดิ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นลินีทินนาม รองศาสตราจารย์ดร.กิ่งการบรรลือพืช รองศาสตราจารย์ดร.พิชาภักดิ์วิทยาชัย รองศาสตราจารย์ดร.มรกตชาตาธิกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริวัจนาแก้วผนึก ชั้นจตุรถาพรช้างเผือก นายไกรสอนสายวารี นายพิชัยภูลสวัสดิ์ นางสาวจริยาสุขชื่น นางจิราพรการสุวรรณ ว่าที่ร้อยตรีหญิงจันจิราคุ้มสุข นางนวพรชัยเสน นางพรทิพย์ผอมเส้ง นางปิยธิดาเกิดทองมี นางสาวนันทการบุญช่วย นางสาววราพรแหลมเพชร นางสาววริญญาหนูแจ่ม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สรุตาคุระเอียด นางสศิรัตน์ประสาทแก้ว ชั้นจตุรถาพรมงกุฎไทย นางรัตนากรบุญกลาง ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก นายสัจจะสัจจารักษ์ นางจารุวรรณแสงหิรัญ นางสาววรุณการวัฒนสิทธิ์ ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย นางสาว จอยฝันสุทธิพันธ์ นางสาวทิพสุดาชายชูจีน นางสาวธัญมนทราพร นางสาวปัทมาปานชาญ นางสาวพวงเพชรราชพิบูล นางสาวพิมชนกไกรนุกูล นางยุวดีเอี่ยมต้นเขา นางรจนาสายวารี นางรัตนาบริสุทธิ์ นางสาววรรณิภาหีดน้อย นางสาววรรณีอะหลี นางสาวสมนนินสเอม นางสาวสศิวิมลนาคประดิษฐ์ นางสาวสอนวณีคงคุย นางสาวสุชาวดีชัยภูมิ นางสาวสโรชาสมัยชูเกียรติ นางสาวองค์อ่อนรัตนพันธ์ นางโอปอนินอาจ และในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ และในลำดับถัดไปนะคะ ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านอธิการบดี เพื่อเข้าสู่พิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ค่ะ ซึ่งจะเป็นรายนามของผู้ที่ได้บริจาคนะคะ ให้กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ รายนามผู้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ นายวิทักษ์อรุณสกุล ลำดับถัดไปค่ะ นายวิสิทธิ์อรุณสกุล นางสาวมยุรี สัตยกิจขจร ดร.มงคลธีรนานนท์ นายสมชายเอียดจุ้ย นางนวลจันทร์นราสวัสดิ์ นางอรจิตอรุณสกุล นายพรชัยเรืองวัฒนากุล นายวิชุพงศ์คุณารักษ์ นายอลงกรณ์สถาปัตยานนท์ นางสงบเปาะทองคำ นายปวรุษพวงศรี นางเจื้องอ้นทอง นางเบญจา พสุหิรัญนิกร นางปราณีบุญยวงศ์ ศาสตราจารย์ดร.วรรณาชูฤทธิ์ และท่านธีรชัยเชมนสิริ ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีไว้เป็นอย่างสูงนะคะ และก็ขออนุญาตที่จะให้ท่านนายกสภาอยู่บนเวทีต่อนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่การมอบรางวัลสำหรับพนักงานนะคะ ที่ปฏิบัติงานต่อเนื่องครบ 25 ปี ซึ่งวันนี้ของที่ระลึกที่มอบก็จะเป็นแหวนทองคำนะคะ เพื่อเชิดชูเกียรตินะคะ อย่างที่ท่านนายกสภาได้กล่าวไว้นะคะ สำหรับผู้ที่ทำงานกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ 25 ปีเนี่ยนานมากจริงๆนะคะ ท่านแรกนะคะ นางแก้วใจสุขสะอาด นางมาริสาสมจิต นางสาวอนงเนตรสายสาระ นางสาวณัชชิรารัตน์วิเศษ นางสาวศศิธรเพชรศรี นางอุบลทองกุล นายพิชัยภูลสวัสดิ์ นายตินเกื้อการ นายเจริญสันทมิตร นายสุภชัยสุวรรณพโยม นายธรรมยศไกรนรา นางสาวนันพัฒน์ยวนแหล นางสาวอัชราวดีชูยิ้มพาณิชย์ นางราตรีนิยเดชพัฒน์ นางนวพรชัยเสน รองศาสตราจารย์ดร.จิตรบรรจงตั้งปอง นายทรงวุฒิสองพิมพ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนเทียนเศรษฐกิจ ว่าที่ร้อยเอกสุภชัยปลักปลา นายบรรพตใบมิเดน นางจารุวรรณพันประสงค์ นายเสมอภาคเอียดศรี นางสาวจริยาสุขชื่น นางสันทัดสารักษ์ นางสาววริญญาหนูแจ่ม นายปรารถนาศรีทัพ ว่าที่ร้อยเอกสราวุธอินปิน นายเพชรดนัยว่องไวรัตนกุล นายประกิตหนูสอน นายวีรชาติรานวล รองศาสตราจารย์ดร.สายฝนเอกวรางกูล และลำดับถัดไปนะคะจะเป็นพนักงานที่ปฏิบัติงานครบ 30 ปีนะคะเข้ารับมอบของที่ระลึกท่านแรกค่ะนางถวิลศรีอินค่ะ นางสมพรบุญเกียรติเดชากุล นายปิยวัฒน์คงอิน นางพรทิพย์ผอมเซ้ง และลำดับถัดไปค่ะท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะจะเป็นรายชื่อศิษย์เก่าดีเด่นที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะคะท่านแรกเป็นศิษย์เก่าจากสำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนายชโลธรปัทโมค่ะ ซึ่งได้รับ รางวัลดีเด่นด้านความสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงานค่ะลำดับต่อไปค่ะ จะเป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้านบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมนะคะซึ่งมอบให้กับศิษย์เก่าสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์นายสันสนปานสิริค่ะ ลำดับถัดไปเป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้านผลงานทางวิชาการและนวัตกรรม มอบให้กับศิษย์เก่าสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ดร.ชนทิชารมยสมิทค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะศิษย์เก่าสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ กับรางวัลดีเด่นด้านทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัย นายขุนดีหลำสุขค่ะ